เมียเอกรถไถเดินตามมือ2สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องยันม่า TF120 DIY ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 29,000 บาทค่ะ 29,000 บาท ตัวเครื่องเราตรวจเช็คสภาพให้แล้ว พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ตัวนี้ทำสีให้ใหม่ด้วยสวยๆแจ่มๆเลยค่ะ มาในโทนสีเหลืองนะคะ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีไม่เกิน100 โลไปกลับนะคะ เราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย 093-267-7330 นะคะ พิกัดบ้านดงขุยใต้ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ ถ้าใครถูกใจก็กิ้งก้างมาหากันได้เลยค่ะ พอจะโดนใจท่านไหนบ้างไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อ 093-267-7330 มาได้เลยค่ะ 29,000 บาทนะคะ กับยันม่า TF120 DIY ตัวนี้ค่ะ ฝากไว้เป็นตัวเลือกในการหาใช้งานอีกสักเครื่องหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ